กำลังเดินทางไปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง เห็นวิวทะเลบ่น้อพุ่นน้อ ทะเลทะเลทางเข้าป่าจ้า มืออากาศครึมครึม ไปไปมาไปรุ่นน้ำกันโอ้ยเบิ่งดูพุ่นนะ เขาก็เฮ็ดเสาไฟได้ว่าอยู่ด้านอันอยู่กลางทะเลนะพี่
มีอะไรเกินความสามารถ
เนาะเจงกับน้องฝรั่งนี่เนาะฝนตกก็มาเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องฝนตกก็ไม่หวั่นว่าติว่า อย่าห่วงเด้อฟ้าเอ้ยมาเก็บเห็ดตกก็ตกซื่อๆโลด ท่านได้ได้เห็ดอยู่ ดอกบักใหญ่บานเพื่อเบื่ออยู่พุ่น โอ้ย เอาโลดเนาะ อ้างเป็นนานเป็นนานอีกแล้วจ้าเป็นเส้นเป็นสายแล้วพุ่นน่ะ ปื๊ด มีแต่ดอกใหญ่ๆมีแต่ดอกใหญ่ๆจ้า เก็บกล่องไว้นี่ละ ปาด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 ที่โทบักโม่บักแตง ดอกกำลังพ่อดับพ่อดีเลย อุ้ย มันมันอยู่เลิกมันอยู่เลิกเออ ต้องค่อยๆอัน มือส้นเอา ลงไปบ่ได้ <laughs> ลงไปบ่ได้ มีอีกสองดอกนึง นี่ที่ขอแต่ละมูนี่อุ้ย อันนี้ก็มุนแอแยะอยู่นี่เอาบ่ต้องเอาแล้วนี่จงไว้นี่ละ อ้าวจุ่มหนึ่งอยู่อันอยู่ใต้ต้นไม้ พุ่นน่ะอยู่เงาไม้พอดีเลยจ้ะ พุ่นน่ะ ป้าพุ่นทางหลังก็มีทางหลังก็มี ทางหลังก็มี เก็บเก็บเก็บ กำลังงามๆจ้ะกำลังงามๆ อืมมึงเนี่ย อยู่เงาไม้อยู่เงาไม้ อยู่เงาไม้กำลังงามๆ เก็บเต็มไม้เต็มมือดีขนาดเลยจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บกลางนั้นอีกอ่ะ โอ้ย เงาเดียวเงาเดียว อีกแล้วพี่น้องอ้อมโพ้นอีกแล้ว อ้อมโพ้นอีกแล้วจ้า เนี่ย ดอกงอๆแง่ๆก็เอาโหลดจ้าว่าใต้แข็ง เอาไปเลยจ้า สองดอกนี่ไม่ได้ครึ่งสามดอกสิไม่ได้ครึ่งโลอยู่บ่จ้าพุ่นพุ่นพุ่นอีกอันหนึ่ง อีกหนึ่งจุ่มอีกหนึ่งจุ่ม เอานี่สิเอาไปเรียกบ้านจ้ะพี่น้องเอาไปเรียกบ้าน ป๊าด จังไหนจังค่อยเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงเต็มป่าไปเบิดเนาะพี่ดาเนาะ
นี่คือปีแรกที่เฮาเข้ามาใส่
เออพี่อันปีเฮาอันอันอันยายแต้วมาฟ้อนใส่นั่นน่ะ ปีนั่นล่ะ
ได้เรียกเอาแต่ดอกดีๆต้น
มันก็พอได้อยู่สิก็เดิน ขายาวๆก็เอาลวดให้โซนั่งตั้งหลักก่อนพี่น้อง นั่งตั้งหลักก่อน หลายคักหลายเนี่ย พุ่นน่ะอยู่ในหลุมพุ่น บ่แม่นบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องพูนพุ่นน่ะยังเลี้ยงเออเหืออยู่พุ่นน่ะ เบิ่งตาเบิ่งตาเป่าเห็นจ้ะใส่กล่องก็สิไกลเนาะ มาพอจังได๋บ่ไป เลี้ยงเต็มป่าเต็มนั่นอยู่อันนี้แม่ หญ้าก็บ่มี บุ้ยบุ้ยบุ้ย อย่าเกิดแห้ง เอาอย่าห้องเด้อฟ้าเอ้ยเก็บเห็ดบ่ทันแล้วอยู่ เก็บเห็ดยังไม่เสร็จจ้า สำหรับคนข้อเขาป่าเนาะพี่น้องเนาะก็สิมากก็สิมันคือกันกับยายโสเด้เนาะ บ่เลี้ยงไปเก็บเห็ดเนี่ย เขาง่ายก็บ่อยากพี่น้อง มาซุมื้อนี่ยายโสก็มันทุกมื้อเด้จ้ะ บ่บ่อยากเขาอยากน้ำ เห็นว่ามาเก็บเห็ดนี่ เอาป้าดมึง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 หลี่หลี่กันอยู่ทางนี้กันมีนี่ เก็บจ้ะเก็บ ดังเสียงดังปุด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 จ้ะ ห้องห้องอีกแล้วป้าเอ้ย ป้านี่มาย่ำไหนบ่เคยผิดหวังนะพี่เนาะ ไม่เคยผิดหวังเลย พูดอ่ะ อันเพิ่นบ่ทันได้พ่นหญ้าขึ้นก็มีเด้อนี่ โอ้ยพูดน่ะ ดอกใหญ่มาก อู้ พ่อมักเขาปลาคือยายโสจ้ะพึ่งน่ะ วางไว้ก่อน เสียงฟ้าห้องจ้ะพี่น้อง แต่ยายโสก็ปิดอันนั้น แต่ดอกใหญ่ๆจ้า จักสิห้องเฮ็ดหยังฟ้าปะติ <laughs> กำลังเก็บเห็ดมันๆจักสิห้องเฮ็ดหยังดอกเพิ่นว่า <laughs> พี่น้อง พี่น้องป้องไป โอ้ย ดอกเห็ดดอกงามๆบ่มีหญ้าจ้ะ หญ้าบ่มี เห็นว่าหญ้าบ่มีคือดึงหญ้าออกว่าติมีอยู่หน่อยๆมีหน่อยๆ ฝนตกก็แข่งฝนมาพากันแข่งฝนมาจ้ะ พี่น้องเอ้ยจะมันมักหลายมักปลามักเมี่ยงก็ได้ พุ่นน่ะอยู่ในถ้ำพุ่นน่ะเห็นบ่จ้ะ ข้องูโผล่ออกมาซะ <laughs> ตะนายเนาะ หมุนเอาหมุนเอา มาถึงก็มาเจอเลย พี่น้องคืออยู่ในเถี่ยอื้อฮือ จกเอา ป้าก็ห้อง เออฝ้าวเจ็บฝ้าวเมีย ปิดอินเทอร์เน็ตไว้เด้อ ปิดอินเทอร์เน็ตไว้ อัดคลิปบ่เป็นหยังดอกมันบ่ได้ใส่อินเทอร์เน็ต ถ่ายคลิปนะ เดี๋ยวคือเบอร์พี่เบอยู่พี่น้องเอ้ย อีกดอกหนึ่ง สองดอก ใหญ่ๆเลย เห็นโอ้โหอยู่จ้ะพี่น้อง ว่าแต่เห็น โอ้ย ขาดซ้ำ อยู่ในหญ้า ซุ่มเนี่ยบ่เอาดอกเอายากนี่อื้อจกไปแต่เป็นเสียเนาะ นี่ได้บ่เนี่ย ใต้ไหนพี่ นี่น้องเห็นแล้วนี่ พี่น้องอีกจุ่มหนึ่ง พูนจุ่มหนึ่งอยู่ทางใต้พุ่นจ้ะ มันสิก็เอารถเนี่ย บ่เอา เป็นจุ่มเป็นจุ่มดีดี พี่เราเอิ่นไปเอาอยู่ทางพุ่นทางนี้ก็หลายสนุกว่านะ อีกดอกหนึ่ง ว้างเบิ่งจุ่มนี่ เบิ่งจุ่มนี่พี่น้องพี่น้องพี่น้องป้องไป เอาเก็บพี่น้อง ยานฝนตกค่ำ ฟ้ากับห้องพ่อฟ้า แต่ว่าอยู่ในป่าอยู่ดอก พ่อน่ะ เฝ้าเก็บเฝ้าเมียบ้านจ้ะมือเนี่ย บ่ได้พิธีพิทันแล้วจ้ะ เห็ดกะไร เห็ดกะไร มาตกอันมาอันเก็บเห็ดเมื่อใดกับฝนตกค่ำพี่น้องเลย ยามฝนก็คือว่านั่นแหละเนาะ นะพี่น้องนี่กระดอกเอง ฟ้าวฟ้าวฟ้าว นั่น อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง อีกหนึ่งจุ่ม ทั้งดอกน้อยดอกใหญ่ เอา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  พี่พี่น้อง พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องจ้า เก็บจะเก็บ โอ้ยขาหักซ้ำ ออกจากหญ้าเอาแต่ดอกดอกใหญ่อยู่ดอกเอาเลย จงไป กลับบ้านเลยจ้าพี่น้องย่างออกไปหารถเลยจ้าขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งตั้งต้นจนจบเลยจ้าเด้อขอบคุณผู้ที่ติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า